สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ ตอนนี้นะครับ
ใกล้ๆกันหน่อยสิ
เราอยู่กับพ่อปู่มหามุนีนะครับ พี่เป้สวัสดีครับ นี่นะครับ พี่เป้ครับ
ดีใจไหมที่
พี่ดอนนะครับ พี่ดอนมาทำยูทูบเบอร์แล้วนะครับ
ได้เห็นตัวเป็นๆใช่ไหม
สวัสดีครับน้องฟ้า
ร้อนใช่ไหมตากแดดบ้างโควิดจะได้ตาย
<laughs>
ใช่ครับ โอ้โหเห็นตัวจริงแล้วสุดยอดเลย เดี๋ยว
ยืนใกล้กันหน่อยยืนใกล้กันหน่อยยืนใกล้กันหน่อยโอ้นี่เลยโอ้
มา นี่
แฝดเปล่าเอ้ย
ก็จะเป็นแฝดอยู่
จะเป็นแฝดนะครับ
นี่นะคะโอ้โหได้เจอ
นี่ได้เจอกันแล้วนะครับ
กันครั้งแรกปู่รู้จักพี่ดอนไหม
ครับผมนะครับโดย
ตามข่าว
จริงๆแล้วไม่รู้จักเลยนะครับ
ไม่ตามข่าว
ครับ
แต่ก็คือได้เคยได้ยินชื่อแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่เขาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้พูดคุยกับพี่เขาบ้างแล้วก็นำเสนอก็คือใช้ความคิดของแต่ละฝ่ายนะครับ
อืม
ค่ะ
ในการปรึกษาหารือกันบ้างเล็กน้อยว่าเราจะแก้ไขปัญหาบ้านกกอกยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าพี่อ๋อนะครับหรือพี่ดอนหรือพี่หนุ่มทุกคนเนี่ยชาวบ้านกกอกหรือพี่น้อง YouTube ทุกคนเนี่ย
ครับ
พยายามที่จะหาความเจริญมาสู่บ้านกกอกนะครับเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นผลประโยชน์
อืม
นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่เห็นผลประโยชน์ ถูกไหมครับ
ถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าทำตัวเป็นคนดี
พี่ดอนเขินไหม
แล้วชี้หน้าด่าคนอื่น
พี่ดอนเกิน
เออดิ
ถูกไหมฮะ นะครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนดีเขาต้องบอกคนที่ทำผิดที่ชี้แนะแนวทางเอ้ยอันนั้นไม่ผิดนะไม่ดีนะน้องอันนี้ไม่ดีนะครับพี่อันนี้คือถูกต้อง
<laughs> โอ้นิกกี้
แต่ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณเป็นคนดีแล้วคุณมาชี้ว่าคนนั้นเป็นฆาตกรคนนี้เป็นนั่นเดี๋ยวคุณเจอผม นะครับผมบอกได้เลยนะครับ
สุดยอดไหมพี่ดอน
ครับผมโอ้โห
เจอคนจริงใช่ไหมโอ้โ
เจอคนจริงนะครับ
ไลค์ให้กัน
ห
ด้วยครับเซลฟี่หน่อยไลค์กดยกไลค์ให้กันหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
หมุนเหรอนิกกี้ครับ
ตายแล้วคุณนิกกี้
ปู่ไม่รู้จักนิกกี้เหรอ
โถมาไม่เห็นคุณนิกกี้โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห
ตายแล้วคุณนิกกี้โอ้
อ๋อ
คุณนิกกี้จะกัดกันซะแล้ว
นิกใจเย็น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 
นะครับอย่าดุสิ
ใจเย็น
แหมคุณนิกกี้จะกัดผมซะแล้ว
อ่าสวัสดีนะครับพ่อปู่มหามุนีครับ
โอเคครับปู่ครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละมันร้อน ร้อนจัด
เข้าร่มก่อนไปนั่งเล่นที่ศาลาก็ได้ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวนะ
ครับครับสวัสดีครับพี่
ไม่ได้เจอนานมาก
สวัสดีครับสาปานสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมมาเมื่อคืนครับผม <laughs> เดินทางเมื่อคืนเลยนะครับ
ตอนนี้ยัง พักกัน5 นาที
ครับโอเคครับ
ปู่ไม่ได้ติดเสพด้วย
โอเคครับ
ขอเสพซะหน่อย